สวัสดีค่ะ เจอกันกับบอสหนิงอีกแล้วนะคะ กับ Channel บอสหนิงส่งออกตลาดยุโรปมื้อนี้บอสหนิงกะพึ่งไปทำธุระข้างนอกมาทุกคนก็เลย รีบมานะคะ แล้วก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟัง เมื่อวานก่อนเนี่ยบอสหนิงได้ไปฟังเอ่อ YouTube ช่องหนึ่งเนาะของพี่ท่านหนึ่งเอ่อมี เอฟ ซี ถามเขามาว่า เอ่อ เป็นหยังเอ่อฝรั่งเนี่ยถ้าเขามีเงินเนี่ยเป็นหยังเขาต้องซ่อมแซมบ้านเอง หรือว่าแม้แต่กระทั่งไมโครเวฟหรืออุปเอ่ออีหยังล่ะของใช้ต่างๆในบ้านถ้าเกิดว่าเสียเนี่ยเป็นหยังเขาคือบ่ เอาไปซ่อมอยู่ร้านเป็นหยังเขาต้องซ่อมเองหรือว่าซ่อมแซมบ้านเนี่ยนะคะเขาถ้าเขารวยเขาเป็นหยังต้องซ่อมเองอุ้ยนะคะสำหรับผู้หญิงไทยที่อยู่บ้านเรานะคะที่สงสัยเนาะบอสนิงจะให้เคลียร์เลยค่ะรวยแล้วทำไมยังต้องทำเองอ่า คือ ฝรั่งเนี่ยเขาจะมีอันนี้บอสนิงพูดถึงว่า อยู่สเปนกันแล้วกันเนาะเพราะว่าบอสนิงอยู่สเปนยุโรปเหมือนกันอาจจะมี วัฒนธรรมหรือว่าความชอบไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าอยู่สเปนเนี่ยนะคะบอสนิงจะบอกว่า มีบ้าน ค่าใช้จ่ายสูงมากทุกคนอ่าบอสนิงมีบ้านนะคะบ้านบอสนิงเนี่ย ตึกสามชั้น ใหญ่บ่ใหญ่ก็คิดมึงเอาโลดนะคะ ความใหญ่ไม่เท่าไหร่ค่าใช้จ่ายค่ะทุกคนคุณคุณต้องดูแลทั่วถึงนะอะนะคะเพราะว่าที่เนี่ยมันไม่ใช่เมืองไทยเนาะมีแต่หน้าร้อนที่นี่มีมันมีห้าฤดูในหนึ่งวันเพราะฉะนั้นความสึกกร่อนของบ้านเนี่ยนะคะมันก็ยิ่งจะ มีปัญหาเยอะกว่านะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งบ้านบอสนิงน่ะนะคะทะเลล้อมรอบ นะคะว่าง่ายๆก็คือเกาะนะคะ ที่เนี่ย ความเค็มนะคะที่มันมากับอากาศต่างๆพวกนี้มันจะสึกกร่อนนะคะบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยคือสองปีเนี่ยก็ต้องทาสีแล้วคุณก็ลองนึกเมืองว่าทาสีหมดตึกบ้านสามชั้นเนี่ยแพงบ่แพงนะคะเออไหนจะซ่อมแซมเอ่อทนุบำรุงไปอีกแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้องนะคะ บ้านบอสนิงเนี่ยเจ็ดห้องนอนค่ะทุกคนนะคะเจ็ดห้องนอนสามห้องน้ำสองห้องครัว แล้วก็ ห้องออกกำลังกายอีกนะคะแล้วก็ยังยังอีกหลายห้องอีกที่ต้องดูแลนะคะยังมีห้องโถงนะคะยังมีห้องซักรีดยังมี สารพัดนะทุกคนเพราะฉะนั้น ภายในหนึ่งปีเนี่ยนะคะบ่สามารถที่จะรีโนเวทให้ให้ให้แล้วเลยแหละเพราะว่า หนึ่งปีหน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนมีแค่สี่เดือน ไอไอร้อนมากร้อนน้อยเนี่ยก็คือคือว่านั่นแหละนะคะ แล้วแต่อ่าเคินว่าแล้วแต่ดวงนะคะ ผู้อ่าสภาพอากาศนะคะคำว่าหนาร้อนของเมืองนอกก็บ่ได้แบบ คล้ายๆก็บ่ได้ถึงหนาร้อนเมืองไทยนะคะ เพราะฉะนั้น การทาสีบ้าน การ รีโนเวทบ้านเนี่ยส่วนมากเขาจะชอบทำช่วงหน้าร้อน เพราะว่ามันบ่มีฝนบ่มีความชื้นแม่นบ่คะเออเพราะฉะนั้น ช่างหายากมากๆ ช่างรีโนเวทบ้านนะคะ ช่างซ่อมแซมนิดๆหน่อยๆนะคะ คือหาช่างดีๆยากนะคะ ส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดเฮาจ้างบริษัทเขาก็จะบ่มาให้เฮาถ้าเฮาทำแค่ ทาสีประตูบ้านอย่างเงี้ยเขาก็จะบ่มา เก็ตบ่คะเขาเขาก็จะรับจะงานจ็อบใหญ่ๆ ส่วนมากงานเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆซ่อมแซมนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะคะ ก็จะหาช่างเนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากๆ ประมาณสองปีให้หลังเนี่ยนะคะ แฟนบอสหนิงเริ่มทำเกี่ยวกับอสังหา แฟนบอสหนิงน่ะต้องไปเอ่อเรียนคอร์สต้องไปลงคอร์สนะคะ แกก็ไปฝึก เอ่อเอ่อโน่นนี่นั่นแน่นะคะแล้วก็ปูพื้นอ่าปูพื้นปูกระเบื้องนะคะ คือฝึกนิดๆน้อยๆไปเพื่อที่เวลาเราเอ่อจ้างลูกน้องเนี่ยนะคะ ทีมรีโนเวท รีโนเวทบ้านเนี่ยนะคะเฮาได้ทีมมาเนาะนะคะเฮาก็ต้องรู้ว่างานของเขาเนี่ยมันลำบากส่ำใดมีคุณค่าส่ำใดนะคะ แฟนบอสนิงเขาก็จะฝึกตรงนี้แล้วก็ลงมือเฮ็ดด้วยตัวเองเขาก็จะได้รู้ว่าเออเฮาควรที่จะ ให้คุณค่ากับงานของเขาในงานฝีมือเนี่ยนะคะต่างประเทศเขาก็จะจ่ายค่อนข้างแพง เช่น ห้องห้องเนี่ยห้องทำงานของบอสนิงเนี่ยแฟนบอสนิงเป็นคนรีโนเวทให้แล้วก็ กับ ทีมงานเพิ่นนะคะรีโนเวทห้องนี้ให้บอสนิงนะคะกันเนี่ยค่ะแฟนบอสนิงก็ค่อยๆเฮ็ดไป ซึ่ง ถ้าเฮาถ้าเฮาบ่ฝึกเฮ็ดเองนิดๆหน่อยๆในบ้านเฮาเนี่ย หนึ่งแหละคุณต้องจองคิวก็บ่รู้ว่าคิวที่คุณจะได้นะมื้อใดเขาจะมาเฮ็ดให้เสียเวลาอีก เสียทั้งเงินค่ะทุกคนสองไม่ใช่ว่าจะเอาใครเข้าบ้านก็ได้ มิจฉาชีพแฝงอยู่ในอาชีพเนี้ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆทุกคน อันนี้ก็เป็นข้ออีกข้อหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะ แฟนบอสหนิงเนี่ยนะคะ เพิ่นก็จะมีหมู่นะคะ เป็นทนายความแน่นะคะ เป็นอาจารย์สอนแน่นะคะ เป็นโค้ชที่เขาเปิดสโมสรฟุตบอลนะคะ ก็จะเป็นคนที่ อยู่ในระดับกลาง สมมุติเนาะเพิ่นอยากเอ่อเพิ่นเพิ่งมีลูกลูกน้อยนะคะ อยากจะทำห้องนอนให้ลูกน้อย renovate ห้องนอนสักห้องนึงเนี่ยกะบ่จำเป็นต้องไปจ้าง บริษัทที่ ใหญ่ๆมาทำให้ get บ่คะ เพราะว่ามันบ่เป็นมันบ่ได้เป็นงานเหมาทำบ้านหรือว่าทำอพาร์ตเมนต์ขนาดนั้นเนาะเพิ่นก็อยากได้ช่างนะคะที่มีความเป็น professional นะคะแล้วก็ มีความเป็นมืออาชีพแน่สองก็จะต้องเป็นคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้นะคะ เพราะว่าจะต้องเข้าเข้าออกออกบ้านคุณแม่นบ่เอออันนี้ก็ต้องระมัดระวัง เวลาที่คุณออกไปคุณเอาหยังออกไปแน่แม่นบ่คะอันเนี้ยมันก็ฝรั่งเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบว่าเรื่องพวกเนี้ยเขาจะให้ความสำคัญมากๆเลย เขาก็จะบ่ได้มานั่งเฝ้าว่าเฮาเฮ็ดหยังแน่แต่เขาก็เขาก็ get บ่คะเออบ่บ่บ่ได้ถึงขั้นมานั่งเฝ้าสองเอ่อ แต่เขาก็เป็นห่วงบ้านเขาอะเพราะฉะนั้นการที่จะหาช่างดีๆฝีมือแบบเนี้ย เข้ามาในบ้านแล้วก็มีสามารถที่จะไว้วางใจได้เนี่ยไม่ใช่ว่าหากันได้ง่ายๆนะคะต่างประเทศนี่โคตรยากการใช้ชีวิตนะคะทำหยังก็ต้องจองคิวบ่แม่นแบบง่ายนะคะทุกคนเออนะคะเอ่ออีกอย่างหนึ่งแพงมากๆเลยนะคะแพงมากๆบอสนิงโชคดีที่แฟนบอสนิงเนี่ยเพิ่นเอ่อเพิ่นเป็นคนที่แบบ เอ่อสามารถที่จะทำเองได้ในระดับหนึ่งเลยแหละนะคะ อีกอย่างหนึ่งมีความชอบด้วยนะคะมีความชอบ เอ่อบอกเลยว่างาน renovate งานรับจ็อบแบบนี้นะคะก็คือโอ้เงินดีมากๆ งานเนี่ยแฟนของบอสนิงเนี่ยงานเนี่ยจองไปถึงคิวเนี่ยนะคะคิวถึงปีหน้าเลยเถาไป ยังมีงานอีกเยอะแยะมากมายเลยแบบจองคิวยาวไปถึงปีหน้าเลยนะคะ เอ่องานประเภท renovate หรือว่าซ่อมแซมอีหยังพวกนี้นิดๆหน่อยๆเนี่ยรับจ็อบเนี่ยนะคะ เขาคิดเป็นรายชั่วโมงนะคะเอ่อถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยเนาะ ภายในหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์เนี่ยก็ หลายแสนอยู่นะคะ แฟนบอสนิงรับจ็อบเอ่อบ้านบ้านหลังนี้ทาสีประตูหรือว่าทาห้องนอนแน่บ้านหลังนั้นเอ่อเปลี่ยนห้องเอ่อชักโครกใหม่แน่อีหยังประมาณเนี่ยค่ะ เพิ่นก็จะมีทีมของเพิ่นทีมงานเพิ่นก็จะประมาณห้าคนนี่แหละค่ะอ่ะอันนี้ก็มาเว้าสู่ฟังเนาะ กะแบ่งปันประสบการณ์ให้กับมียิ่งเฮาหลายๆคนที่อยากรู้